คลัตช์ไหม้ <coughs> คลัตช์ไหม้ ลูกสูบติดนะลูกสูบ ลูกสูบอันนี้ติดนะลูกสูบติด ซึ่งจากโอลิงบวม โอลิงลูกสูบบวม โอลิงลูกสูบบวมนะ ฉีกเป็นเส้นเลยไม่รู้โดนสารเคมีอะไรมา ทำให้ลูกสูบเนี่ยติดนะไม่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 เกิดแรงดัน ไม่กดแผ่นคลัตช์ ไม่กดแผ่นคลัตช์ ทำให้คลัตช์ลื่นแผ่นเหล็กไหม้คลัตช์ไหม้นะครับเดี๋ยวต้องดูจุดอื่นด้วยเพราะว่าถ้าโดนถ้ามีสารเคมีเติมสารเคมีแปลกๆมาเนี่ยมันทำให้โอลิงบวม โอลิงลูกสูบเกียร์บวมนะครับในนี้อาจอาจจะมีบวมอีกนะครับ ทำให้ลูกสูบติดนะสูบเกียร์ติด คลัตช์ลื่นแผ่นเหล็กไหม้นะแผ่นเหล็กไหม้นะครับในนี้ก็มีเดี๋ยวต้อง ต้องแกะออกมาดูให้หมดเลยนะครับ มิตซูบิชิ ปาเจโร่